สงสัยหมอฟันเถื่อนอาจทำลายความมั่นใจในคลินิกทันตกรรม เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมาทีมการศึกษาคดี ปคบ.รวมกับทันตแพทยสภาได้เข้าจับกุมหมอฟันเถื่อนที่คลินิกในพื้นที่สาทรกรุงเทพพบว่าผู้ต้องหารับสารภาพว่าตนเองเป็นทันตแพทย์จริงแต่ใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพที่ปลอมในการสมัครงาน แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวมีการเปลี่ยนแปลงผู้ต้องหาได้ปลอมใบอนุญาตของทันตแพทย์อื่นและใช้ในการสมัครงานในคลินิกต่างๆซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและอาจทำให้เกิดความไม่เชื่อถือในคลินิกทันตกรรมทั่วไป เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบว่านางสาวบีอายุ 26 ปีกำลังปฏิบัติการขูดหินปูนให้กับลูกค้าแต่ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทันตกรรมผู้ต้องหารับสารภาพว่าเคยจบการศึกษาจากคณะทันตแพทยศาสตร์ในประเทศ แต่ยังไม่ได้สอบขึ้นทะเบียนให้ได้รับใบประกอบวิชาชีพจึงปลอมใบอนุญาตของทันตแพทย์อื่นในการสมัครงาน และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาดผู้ต้องหารายนี้เคยถูกจับกุมในเดือนสิงหาคม 2567 ในเหตุการณ์ที่คล้ายกันแต่ยังคงกลับมากระทำซ้ำซึ่งอาจเป็นลักษณะของหมอฟันเถื่อนที่อาจเป็นอันตรายต่อผู้รับบริการเนื่องจากการรักษาที่ไม่มีคุณภาพอาจทำให้เกิดการติดเชื้อหรือผลกระทบที่ร้ายแรงต่อสุขภาพ การกระทำของหมอฟันเถื่อนนี้ได้รับการดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติวิชาชีพทันตกรรมซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุด 3 ปีหรือปรับเงินไม่เกิน 60,000 บาท ส่วนเจ้าของคลินิกก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาปล่อยให้บุคคลที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพมาทำการรักษาซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุด 2 ปีหรือปรับเงินไม่เกิน 40,000 บาท กรณีนี้เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการตรวจสอบคุณสมบัติของทันตแพทย์และใบอนุญาตของคลินิกก่อนที่จะเข้ารับบริการเพื่อป้องกันการกระทำที่ผิดกฎหมายและรักษาความมั่นใจในคุณภาพการรักษาของคลินิกทันตกรรม แต่ทำไมผู้ต้องหารายนี้ถึงกลับมากระทำซ้ำคุณคิดว่าการปลอมใบอนุญาตของทันตแพทย์เพื่อสมัครงานควรได้รับโทษที่ร้ายแรงกว่านี้หรือไม่อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นเลย